ห้องน้ำสุดทางไปเลยนะครับ
วันนี้ถึงนะ
นี่เราก็ไหว้ตรงนี้นี่ทองเยอะๆ เขาก็ถือไหว้เฉยๆอ๋อต้องเหวี่ยงหรือเปล่านะต้องจริงมันต้องเหวี่ยงแต่ทีนี้มันไม่มี
สะพานแห่งนี้นะครับ คนจีนมีฉายาว่า วงสีเกี้ยวงสีเกี้ยหมายความว่าหนึ่งชีวิตต่อไม้หมอนหนึ่งท่อนนะฮะที่สร้างระหว่างนั้นนะครับ กว่าสะพานนี้จะเสร็จทางรถไฟนี้จะเสร็จมีทหารเสียชีวิตแล้วเป็นหมื่นครับ เมื่อท่านขอพรแล้วนะฮะผมแนะนำว่าขึ้นไปกราบพระพุทธสามพระองค์บนวิหารนะฮะ แล้วก็รอบๆวิหารเนี่ยชมศิลปกรรมหินแกะสลักที่เล่าถึงพุทธประวัติขององค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ
ตรงนั้นมีกระดกกระดาษให้ด้วย
ทางนู้นก็มีนะฮะไอ้ตะเกียงนู้นก็มีนะครับ
ถ่ายรูป ไม่ก่อน ไม่ก่อน